วิธีดูแลทารกตาเหลืองเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว เด็กบางคนนะคะ ถึงแม้ไม่เป็นโรค จี ซิก พี ดี ก็มีภาวะตัวตาเหลืองได้ ถ้าตัวตาเหลืองค่าสูงสูงผิดปกติในช่วงโรงพยาบาล คุณหมอก็อาจจะทำการรักษาโดยการส่องไฟให้ แต่เมื่อส่องไฟเสร็จแล้วเจาะค่า เอ็ม บี แล้วนะคะ ค่าเหลืองลดลง เอ๊ะ แต่เราทำไมรู้สึกว่าตาลูกยังเหลืองอยู่นะคะ สิ่งที่คุณแม่จะทำได้เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้าน ก็คือจะต้องให้ลูกดื่มนมเยอะๆ จะนมแม่ก็ดีหรือจะนมผสมก็ได้ ให้ดื่มนมเยอะๆ เพื่อที่จะให้ลูกของเราขับสารเหลืองออกมาทางอุจจาระและก็ทางปัสสาวะค่ะ ยิ่งดื่มนมแม่เยอะ นมแม่ส่วนหน้านะคะ น้ำตาลแลคโตสจะกระตุ้นให้ลูกเนี่ยขับถ่ายบ่อย โดยเฉพาะขับถ่ายอุจจาระ ซึ่งการขับถ่ายอุจจาระนั้นก็จะขับสารเหลืองออกมาด้วย ทำให้สารเหลืองของลูกเนี่ยค่ะ ลดลงในร่างกาย ก็จะส่งผลทำให้ตาลูกที่เหลืองนะคะ ลดลงตามไปด้วย แต่ถ้าหากอยู่ที่บ้านแล้ว หนึ่งสัปดาห์แล้วคิดว่าให้ลูกกินนมเต็มที่แล้วนะคะ ตายุลูกตาขาวนะคะ ยังเหลืองอยู่ อ่า ใบหน้าก็เหลือง หรือว่าเอ๊ะดูแล้วทำไมดูเหลืองมากขึ้น อันนี้คุณแม่ต้องกลับนะคะ มาที่โรงพยาบาลซ้ำ คุณหมอจะเจาะเลือดดูนะคะว่าตาเหลืองตัวเหลืองนั่นน่ะไม่ลดลงเลยค่า เอ็ม บี สูงขึ้น อ่า ถ้าไม่เหลืองไม่ลด อ่า ขออภัยถ้าเหลืองแล้วไม่ลดนะคะ อาจจะต้องทำการส่องไฟ เพราะให้ลูกกินแค่นมอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการขับสารเหลืองออก จะต้องใช้ไฟในการส่อง แต่คุณแม่ไม่ต้องนำลูกไปส่องแดดตอนเช้าตอนเย็นนะคะ บางคนเอ้ยลูกตาเหลืองลูกหน้าเหลือง นำไปส่องแดดก็ได้หรอกไม่ต้องไปส่องไฟ แสงแดดไม่เพียงพอสำหรับการขับสารเหลืองออกจากร่างกายลูกนะคะ นำซ้ำไอ้แสงแดดน่ะนะคะมีผลต่อตาของลูกอีก หรือมีผลต่อระบบผิวหนังต่ออุณหภูมิในร่างกายของลูกเดี๋ยวลูกเจ็บป่วยไม่สบายเป็นไข้จากการส่องไฟเอ้ยส่องแดดอย่างตอนเช้าตอนเย็นอีกนะคะ ดีที่สุดถ้าเราให้ลูกกินนมเต็มที่แล้วค่าเหลืองไม่ลดลง แนะนำว่าพาลูกมาหาหมอนะคะ อาจจะต้องได้ส่องไฟ หรือถ้าส่องไฟแล้วไม่ดีขึ้น ขั้นตอนต่อไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนถ่ายเลือด อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของคุณหมออีกทีค่ะ